สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามแลงครับบรรยากาศ สี่โมงพี่น้องสี่โมงกว่าๆหลังจากเสร็จภารกิจแล้วพี่น้อง สิพาพี่น้องไปใส่ลั่นครับผม หอบลั่นไปสามอันพี่น้อง กับเหยื่อสูตรเด็ดพี่น้อง เหยื่อสูตรเด็ดเปลี่ยนเหยื่อจากบักหอย เป็น เป็นเครื่องในไก่พี่น้อง เครื่องในไก่มักไว้แต่เมื่อคืนแล้วนะครับ แต่มื้อนี้ก็สิพาไปลุ้นเบิ่งนะพี่น้อง ว่าสิเป็นจังใดสิหมานบ่หมานบรรยากาศครับผม ฝนคือสิครึมๆมาละอ่ะ ไปลุ้นอยู่ไม้พี่น้องนี่น้ำกำลังเต็มไฮหน้าพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ใส่เบ็ดแล้วนี่มีน้ำแล้ว นะครับ มีน้ำแล้วมีน้ำแล้วพี่น้องรออีกจังน้อยก็สิใส่เบ็ด น้ำหน้าละพี่น้อง อ่ะไปลุ้นน้ำกันผุนครับอยู่หมอง ใส่ลั่นผุนเด้อไปครับไป พี่น้องน้ำมัน น้ำมันขึ้นมาแล้วมีน้ำแล้วพี่น้อง บรรยากาศน้ำ เป็นแต่ใส่เบ็ดบ่พี่น้อง เดี๋ยวก็เลยใส่เลยครับนี่ กำลังมีน้ำ ผมจะใส่อยู่คลองครับไปพี่น้องไป นี่พี่น้องเหยื่อสูตรเด็ดนี่ ผมจะใส่ไม้นี่พี่น้องไม้เก่าแต่ผมจะใส่อยู่หมองนี้ อยู่หมองนี้หลังหนึ่งนี่มองข้างหน้านี่ แต่ก็จะไปใส่ทั้งพูน เอาพี่น้อง ไปใส่ฟังพูน นะครับหลังหนึ่งพี่น้อง จังค่อยมาลุ้นน้ำกัน ย่ามมือเศร้าพุ่นละ อ่ะผมเตรียมเงี้ยครับพี่น้องนี่ นี่ลั่นนะครับ เดี๋ยวเอาเงี้ยใส่กันพี่น้อง เป็นเงี้ย นี่แหละพี่น้องมองสีใส่ สีใส่ไว้อยู่นี่สองหลัง สีใส่สองหลังนี่ใส่ขยับไปจักน้อยมอง กับไปฟังนี่ จังคอยมาลุ้นพี่น้องมื้ออื่นเช้า หามันได้จักตัวถ้าบ่ได้ก็รอให้เหี้ยมัน มีกินจักหน่อยมันจังสิได้ปลาไหล บ่แม่นว่าใส่แล้วมันสิได้เลยพี่น้องต้องต้องรอให้มัน มีกินขึ้นกินจักหน่อยนะมันแบบนั้น นะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนครับผม สักครู่บรรยากาศพี่น้องยามมื้อแลงนี่ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องว่าซั่น นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาใส่ลั่นแล้วสิเข้าบ้านครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ ถือว่า เห็นบรรยากาศบ้านนอกไปนำครับ คนที่เฮ็ดงานในกรุงเทพก็สู้ๆนะครับเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าคือเก่าพี่น้อง ไปเบิ่งรอบครับ ลั่นใส่ไปเมื่อวานพี่น้อง ไปไปดุนน้ำกัน ว่าชิมานบ่หมานพี่น้อง ยามมื้อเช้า ว่าท่านแดดครับผมมื้อนี้ หลังจากเสร็จภารกิจพี่น้องสิไปเบิ่ง ว่าติดบ่ติด ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าครับผม ครับไปลุ้นกันครับผม ครั้งแรกครับผม บ้านเมื่อพี่น้อง โอ้บ้านที่ใหญ่ ประมาณครับง่าย ไปรุ่นอีกสองหลังพี่น้อง หลังนี้สิใหญ่มองไหมมันบ่ มองมามันบ่มีปลาไหลขึ้นไปมั้งอาจจะอยู่ฝั่งข้างหน้านี่ รุ่นอีกสองหลังนี่พี่น้อง จะมีบ่ บ่มีพี่น้อง ใส่ไว้คือเก่า เอาหลังนี่มาใส่ต่อกัน ใส่สามหลังต่อกันเลยพี่น้อง โอเคอีกหลังหนึ่งครับ บ่มีหรอ บ่มีพี่น้องไว้อีกมือนึง มือแรกมันบ่เข้าดอกครับมือที่สองพุ่น ถ้ามันสิเข้ามันจะสิเข้ามือที่สอง โอเคครับ ไป ไปเบิ่งรอบครับ บ่เข้าดอกพี่น้องเงียบบ่ติงเลย น้ำมันลง บ่มีครับ ใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่ได้ครับมื้อนี้ ละให้มาลุ้นมัน ปลาไหลก็ได้ พี่น้องเห็นกบบ่ครับหัวกบนี่ นั่นนั่นนั่น เห็นกบบ่ครับนั่น มันกบตายมันตายเนี่ยนั่นมุดแล้วเห็นบ่ โอ้ตัวนี้เด้อ ไปครับกลับบ้านครับ